โรคร้ายแรง เจอจ่ายหลายจบด้วย aia Multi-Pay CI สวัสดีค่ะ Fah Money More ค่ะ วันนี้ฟ้าก็จะมารีวิวนะคะ ประกันค่าชดเชยโรคร้ายแรงที่สามารถเคลมได้สูงสุดถึง 11 ครั้ง กรณีเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงระยะต้นถึงปานกลางนะคะ บริษัทจะจ่ายผลประโยชน์ให้ 40% ของจำนวนเงินเอาประกัน โดยรวมสูงสุดถึง 5 ครั้ง และกรณีเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงระยะรุนแรงนะคะ บริษัทจะจ่ายผลประโยชน์ให้ 100% ของจำนวนเงินเอาประกัน โดยรวมสูงสุดถึง 6 ครั้ง โดยโรคร้ายแรงที่คุ้มครองภายใต้สัญญาเพิ่มเติม aia Multi-Pay CI นะคะ เราจะแบ่งกลุ่มโรคร้ายแรงออกเป็น 5 กลุ่มโรคร้ายแรงสำหรับระยะต้นถึงปานกลาง แล้วก็ 6 กลุ่มโรคร้ายแรงสำหรับโรคร้ายแรงระยะรุนแรงนะคะ ยกตัวอย่างเลยกลุ่มโรคที่1นะก็จะเป็นกลุ่มโรคร้ายแรงที่เกี่ยวกับโรคมะเร็งและเนื้องอกนะคะ กลุ่มโรคที่2นะคะก็คือโรคหัวใจ การหายใจและระบบการไหลเวียนโลหิต กลุ่มโรคที่3นะคะก็คือโรคหลอดเลือดสมองและระบบประสาทและกล้ามเนื้อ กลุ่มที่4นะคะเป็นโรคอวัยวะและระบบการทำงานที่สำคัญของร่างกาย กลุ่มที่ 5 ภาวะติดเชื้อการบาดเจ็บร้ายแรงและภาวะทุพพลภาพ ส่วนกลุ่มที่6นะคะจะเป็นโรคร้ายแรงสำหรับผู้เยาว์ ยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าเราซื้อทุนประกันโรคร้ายแรง 1 ล้านบาทใช่ไหมคะ และเราตรวจเจอโรคร้ายแรงกลุ่มที่1นะก็คือกลุ่มโรคมะเร็ง ถ้าเราตรวจเจอระยะต้นถึงปานกลางอะค่ะ บริษัทจะจ่ายให้ 40% ของทุนประกันที่เราซื้อนะก็คือ 400,000 บาทค่ะ แต่ถ้าต่อมานะคะ มีการพัฒนาและตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งระยะลุกลามนะ บริษัทก็จะจ่ายผลประโยชน์ในกลุ่มที่1นะก็คือ
100% ของทุนประกันก็คือ 1 ล้านบาทค่ะ
และเมื่อเราตรวจเจอว่าเราเป็นโรคร้ายแรงระยะรุนแรงครั้งแรกนะคะ บริษัทจะยกเว้นเบี้ยประกันของสัญญาเพิ่มเติมนี้ไปเลยค่ะ นั่นหมายความว่าเราไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันแล้วนะคะ แต่บริษัทยังคงคุ้มครองค่าชดเชยโรคร้ายแรงในส่วนของกลุ่มที่เหลือที่เรายังไม่ได้เคลมทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งจากตัวอย่างอะค่ะ เราตรวจเจอโรคร้ายแรงกลุ่มที่ 1 ไปแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นระยะต้นถึงปานกลางเนี่ยก็ยังคงสามารถเคลมได้อีก 4 กลุ่มโรคที่เหลือนะ แล้วก็ถ้าเป็นระยะรุนแรงก็สามารถเคลมได้อีก 5 กลุ่มโรคที่เหลือค่ะ และที่เป็นไฮไลท์เลยนะคะ แบบประกัน aia Multi-Pay CI เป็นแบบประกันเดียวที่สามารถเคลมโรคร้ายแรงที่กลับมาเป็นซ้ำครั้งที่ 2 ได้ถึง 3 โรคร้ายแรงด้วยกัน ซึ่งเป็นระดับรุนแรงนะคะ และเป็นสาเหตุหลักของคนไทยในการเสียชีวิตด้วยนะ ได้แก่โรคมะเร็งระยะลุกลามนะคะ โรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากการขาดเลือดนะ รวมถึงโรคหลอดเลือดในสมองแตกหรือว่าอุดตันค่ะ ยกตัวอย่างเบี้ยประกัน aia Multi-Pay CI นะคะ ถ้าเราเป็นเพศหญิงอายุอยู่ในช่วง 31-35 ปีนะคะ แล้วเราซื้อทุนประกัน 1 ล้านบาท ตัวนี้เบี้ยประกันจะอยู่ที่ 5,840 บาทต่อปี ถ้าเราซื้อทุนประกัน 2 ล้านบาท เบี้ยประกันจะอยู่ที่ 11,680 บาทต่อปี ถ้าเราซื้อทุนประกัน 3 ล้านบาท เบี้ยประกันจะอยู่ที่
7,520 บาทต่อปี
การมีประกันค่าชดเชยโรคร้ายแรงนะคะ เมื่อเราเกิดเหตุไม่คาดฝันตรวจเจอโรคร้ายแรงเราก็ไม่ต้องกังวลใจเลย ตัวนี้ก็ช่วยแบ่งเบาในเรื่องของเงินก้อนที่จะทำให้เราเนี่ยมารักษาหรือว่าดูแลครอบครัวได้อย่างต่อเนื่องโดยที่เราไม่สะดุดนะคะ หากใครสนใจอยากปรึกษาหรือว่าอยากซื้อประกันค่าชดเชยโรคร้ายแรงนะคะ ก็ทักมาสอบถามตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ